คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ในพื้นที่ สามพันบก จังหวัดอุบลราชธานีครับโดยวันนี้ผมมาติดตามวิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่ ช่วงนี้เขาจะหาเอาตั๊กแตนมากินกันนะครับ แต่คุณผู้ชมต้องดูครับว่าชาวบ้านที่นี่เขาไปหาตั๊กแตนกันกลางแม่น้ำโขงเขาทำกันยังไงครับ วันนี้ผมมีนัดกับชาวบ้านปากกะหลางตำบลสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี พี่เพลียวพี่เตี้ยและลุงจันทร์จะพาผมลงเรือไปยังเกาะกลางแม่น้ำโขงหรือคนที่นี่เรียกกันว่าหาดหง และยังติดกับแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand ก็คือ สามพัน โบกนั่นเองครับ การเดินทางของเราในวันนี้ค่อนข้างจะเสี่ยงอันตรายอยู่พอสมควรครับ โดยเราจะต้องขึ้นเรือขนาดใหญ่ฝ่ากระแสน้ำวนเพื่อไปขึ้นฝั่งที่หาดหง และชาวบ้านที่นี่บอกกันว่าที่นี่แหละครับจะเป็นจุดที่เราจะไปจับตั๊กแตนเลาอาหารเฉพาะถิ่นที่คนที่นี่เขานิยมกินกันครับ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับวิธีการจับตั๊กแตนของชาวบ้านที่นี่นะครับคือชาวบ้านที่นี่เขาจะใช้อุปกรณ์ที่เราเห็นนั้นที่ว่ามีตาข่ายนั่นคือเขาเรียกว่าซ้อนนะฮะ คือช่วงเวลาที่หลังจากเขาหาปลาแล้วหรือว่าวันนี้เขาไม่ได้หาปลาเขาจะไปหาตั๊กแตนเขาก็จะเอาอุปกรณ์ตรงนี้แหละครับมา โดยจุดที่ตั๊กแตนอยู่เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เป็นเกาะกลางน้ำกลางแม่น้ำโขง ซึ่งต้นซึ่งตั๊กแตนที่เราจะเอาไว้วันนี้เขาเรียกว่าตั๊กแตนเลาเพราะต้นหญ้าที่เราเห็นเห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าหญ้าเลาชาวบ้านที่นี่เขาเรียกว่าหญ้าเลา ชาวบ้านเขาจะช้อนโดยการจะหาช้อนตามยอดๆเพราะตั๊กแตนพวกนี้มันจะอพยพหนีจากน้ำมาแล้วก็จะอยู่ตามป่าหญ้าอย่างนี้แต่จริงๆแล้วชาวบ้านเขาบอกว่าช่วงที่จะได้ตั๊กแตนดีที่สุดต้องเป็นช่วงกลางคืนนะครับ การจับตั๊กแตนของเราในวันนี้ไม่ค่อยหมานสักเท่าไหร่ครับได้มาพอสมควร ลุงจันบอกว่าถ้าหากอยากจะจับตั๊กแตนให้ได้เยอะๆชาวบ้านที่นี่เขาจะลงไปจับตั๊กแตนกันตอนกลางคืนครับ
ไปหาตั๊กแตนนี่นะฮะต้องเราต้องเดินไปตามเกาะหรือตามป่าหญ้าที่นี่เขาเรียกว่าป่าเราที่มันจะอยู่กินยอดหญ้าเพราะว่าตอนนี้น้ำยังท่วมเกาะยังไม่หมดนี่มันก็อยู่ตามเกาะตามแก่งอะไร ทุกที่ พอน้ำขึ้นท่วมแก่งหมดแล้วมันก็ขึ้นอยู่บนฝั่งครับหากันตอนกลางคืนที่ได้เยอะๆนั่นตอนกลางคืนเพราะว่าตอนกลางคืนตั๊กแตนนี่มันจะไม่หนีสายแสงไฟเหล่านี้ส่องเข้าไปนี่มันจะอยู่นิ่งเฉยก็จับเอาเฉยๆครับมีทั้งปีหน้าแล้งก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตามป่าหญ้าเรานี่แหละหน้าฝนก็อยู่ตามนี้แหละมันจะกินอยู่ตรงนี้เลยหมดเลยทั้งแล้งทั้งฝนเลยครับ
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับตั๊กแตนเราที่จะเป็นเมนูเด็ดของเราวันนี้ครับเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะเอาไปคั่วกับเกลือแล้วเอาไปกินแกล้มกับแจ่วครับเดี๋ยวต้องไปลองครับว่ารสชาติเขาจะเด็ดมากน้อยแค่ไหนครับ ส่วนวิธีทำกินของคนที่นี่เขาก็ทำกันแบบง่ายๆครับแค่เอาตัวตั๊กแตนไปแช่น้ำใส่เกลือลงไปเล็กน้อยไม่ต้องเด็ดปีกหรือเด็ดขาก็ใส่ลงไปในกระทะคั่วได้ทันทีครับ ส่วนอีกเมนูที่ชาวบ้านแนะนำก็ให้เอาตั๊กแตนที่คั่วแล้วไปจิ้มกินกับแจ่วครับ
วิถีชีวิตของคนแม่น้ำโขงที่สามพันโบกนะ เวลาเขาได้ตั๊กแตนมานี่เขาก็จะเอามาคั่วนะ โดยการคั่วเขานี่จะใส่น้ำลงไปแล้วก็เติมเกลือแล้วเอาตั๊กแตนลงไปแช่ เพื่อให้ น้ำเกลือมันซึมเข้าไปในในตัวของมันรสชาติมันจะได้ได้อร่อยไฟอ่อนๆเคี่ยวคั่วไปเรื่อยๆครับแล้วเหลืองเหลืองแล้วกลิ่นมันจะหอมขึ้นมาเลยตั๊กแตนนี้เคล็ดลับในการกินนี่
อ๋อไฟไม่ต้องแรงมาก
มันต้องไปจิ้มจิ้มแจ่ว นะ ซึ่งแจ่วตัวนี้นี่เป็นเป็นสูตรเด็ด ของคนแม่น้ำโขง จะทำด้วยพริกสด อ่าแล้วก็เอาพริกสดนี่มามาเผา แล้วก็มีหอมเผาแล้วก็ตะไคร้หอมแดงเผา
ช่วงนี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงค่อนข้างจะไหลเชี่ยวชาวบ้านในพื้นที่นอกจากจะดักปลากันเป็นอาชีพแล้ว การจับตั๊กแตนเอามากินก็เป็นเมนูเฉพาะถิ่นที่สืบทอดวิถีการกินมาตั้งแต่ครั้งสมัยปู่ย่าตายาย ซึ่งตั๊กแตนเราที่ผมได้ลองชิมอร่อยอร่อยถูกปากจนทำให้ผมต้องกลับไปเยือนแดนสามพันโบกอีกครั้งให้ได้ครับ คุณผู้ชมครับ เมนูของผมวันนี้ไม่ธรรมดาครับ ตั๊กแตนเรา เอามาคั่ว ชาวบ้านที่นี่เขาเข้าใจทำนะครับ เขาก็เอาตั๊กแตนเนี่ยลงไปคั่วเลยทั้งตัวไม่ต้องเด็ดขาเด็ดปีก เอามาตำแจ่วแจ่วแบบพื้นบ้านแบบรสจัดๆนะฮะ กินแกล้มแต่ที่ผมชอบนะครับก็คือว่า แทนที่เราจะกินผักแก้มกับตัวแจ่ว แต่เราเอาตัวตั๊กแตนเนี่ยแหละครับมากินแก้ม สุดยอดครับนี่แหละครับของดีเมืองสามพันบกจังหวัดอุบลราชธานีครับ